เองดีกว่า
โอ้ย
เฮ้ยถือช็อตเด็ดต้องเห็นหน้าต้องเห็นหน้า
ขอโทษค่ะคุณแม่ ก็นี่ไงเห็นหน้าคุณแม่แล้วไง
ไม่เห็นหน้าฉันน่ะ
แล้วจะถือไงเดี๋ยวไปโดนอีกอ่ะ
เอา
อ่า
อ่ะทุกคนเข้ามาขอพูดช็อตเด็ดนะคะ
ขอพูดช็อตเด็ดช็อตเด็ด
ช็อตเด็ดเด็ดมากนะคะ
อ่า
ได้ไหมเห็นไหมเนี่ย
เห็นนะเห็นนี่แล้วต้องจัดไปไกลๆอีกนิดนึง อ่า
เดี๋ยว
เอาช็อตเด็ดว่า
โอ้ยแป๊บเดียวมันเข้ามากันเยอะจังเลยอะตกใจเลยเนี่ย
เอาเร็วเร็วคุณเอาเร็วเร็วค่ะคุณน้อง
มา
แป๊บเดียวเข้ามาเป็นร้อยแล้วอะ
แม่หมด
เร็ว
เข้าเลยเนี่ย
เร็ว
โอ้ยแบตหมดอะไรเนี่ยเสียบปลั๊กอยู่อ่ะ
ๆอ่ะ
คุณน้องออกคุยนิดนึงนะคะ
อ่าฮะ
ส่วนตัวแล้วนะคะคุณน้องนะคะกับพี่ลีนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไม่เคยรู้จักพี่เป็กกี้มาก่อนนะคะ
อ่าฮะ
เรากับคุณน้องกับพี่ คุณน้องนะคะกับพี่ลีนะคะเพิ่งจะมาทำธุรกิจตัวนี้นะคะเราสองคนน่ะก็คือได้ข่าวพี่เป็กกี้เนี่ยมาโอ้โหจะออกกล้องแล้วจะเป็นอย่างนี้เหรอฉันหน้าข้างหลัง
เอานี่
ว่าประมาณว่าไม่รู้นะคะว่าพี่ลีเป็นคนไม่รู้ว่าพี่เป็กกี้นะเป็นคนยังไงแต่คุณน้องจะขอสัมภาษณ์พี่เป็กกี้เป็นการส่วนตัวนะคะออกสื่อเลยนะคะ
ค่ะ
พี่ คือเผอิญว่าคุณน้องไม่อยากจะคุยเรื่องอดีตเพราะคุณน้องไม่ชอบซ้ำเติมนะคะแต่คุณน้องจะบอกว่าพี่เป็กกี้คะอดีตที่ผ่านมาของพี่เป็กกี้คุณน้องไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไงแต่ปัจจุบันคุณน้องอยากจะทราบว่าพี่เป็กกี้จะแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นน่ะให้มันดีขึ้นหรือเปล่าคะประมาณนี้แล้วสินค้าที่พี่เป็กกี้ไลฟ์สดเนี่ยพี่เป็กกี้จะพยายามทยอยแบบว่าแก้ไขส่งลูกค้าให้มันทันกับลูกค้า
อืม ค่ะ ณ
พ่อค้าอะไรแบบ
ตรงนี้นะก็คือ แก้ไขยังไงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็คือว่าวันที่1วันที่4ถึงวันที่18มันแก้ไขยากละเพราะมันที่อยู่ภาษาไทยนะคะตรงนี้ก็ยากนิดหน่อยเนาะก็ต้องไปตามกันตามเจอแล้วค่อยๆส่งไปนะคะแต่หลังจากวันนี้นะคะก็คือจะส่งให้ครบค่ะ ครบถ้วนจำนวนที่ลูกค้าสั่งมาแล้วก็สินค้าทั้งหมดคือส่งตรงนะคะจะไม่มีการส่งรวมติดต่อไปแล้วเนาะพี่น้องอืม
ก็แปลว่าสินค้านะคะต่อไปนะคะพี่เป็กกี้นะคะสัญญาว่าจะไม่มีการส่งนะคะจะไม่มีการส่งให้คนอื่นแพ็คแล้วพี่เป็กกี้จะเป็นคนรับผิดชอบเองถ้าสมมุติว่า
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
หลังจากนี้ตอนนี้พี่เป็กกี้ไม่มีใครแล้วนะคะที่จะส่งให้พี่เป็กกี้ส่งเองนะคะ
ค่ะ
ถ้าใครไม่ได้รับนี่คือพี่เป็กกี้นะคะไม่ยอมส่งของลูกค้านะคะอ่ะฮะ
ถูกค่ะ
หันมานี้
ถูกนะคะส่งกล้องคุณจะจับกล้องแล้ว
มาเนี่ยเนี่ย
ส่งหานี่นะคะ
ถ้าจะซื้อสินค้าให้มาซื้อพี่ลีพี่ลีจะเสียภาษีให้ค่าขนส่งให้เรียบร้อยไม่ต้องยุ่งยากเลยแล้วก็แพ็คส่งทันที
ค่ะ นะคะแล้วตอนนี้นะคะพี่ลีนะคะได้สั่งสินค้าจากพี่เป็กกี้นะคะเพื่อไปให้ลูกค้านะคะ ได้แบบของเร็วขึ้นนะคะแต่ถ้าใครอยากได้ของถูกนะคะและเสียภาษีเองนะคะ
น้ำ
ก็ต้องรอนิดนึงเพราะการส่งของนะคะจากญี่ปุ่นนะคะไปเมืองไทยมันใช้เวลาระยะเวลานะคะแล้วเวลาจะส่งของที่เนี่ยพี่เป็กกี้ก็ไม่ใช่มีเฉพาะคนไทยที่ส่งอย่างเดียวเขามีส่งหลายประเทศนะคะ
อืม
ก็เลยอยากจะบอกให้ทุกท่านทราบว่า ต่อไปนี้นะคะพี่เป็กกี้นะคะจะไม่มีการให้ใครส่งของให้แล้วพี่เป็กกี้จะรับผิดชอบด้วยตัวเขาเองถ้าสินค้าไม่ได้รับติดต่อทางพี่เป็กกี้โดยตรงถูกต้องไหมคะถูกต้องนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ผิดพลาดมาในชีวิตพี่เป็กกี้นะคะตอนนี้พี่เป็กกี้บอกตรงๆว่าเขาก็ self กับตัวเขาเองมากนะคะกับการที่เขาผิดพลาดเกี่ยวกับการไว้ใจคนนั้นคนนี้ทำให้ตัวเองต้องเสียหายตอนนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เขาจะขอปรับปรุงและแก้ไข เรื่องทุกอย่างระวางระบบแผนงานใหม่ทั้งหมดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้นะคะแล้วทีมงานของพี่เป็กกี้นะคะตอนนี้เขา reset เป็นคนญี่ปุ่นนะคะแล้วก็มีน้องแอดมินอีกหนึ่งคนนะคะเป็นน้องฉัตรตอนนี้ที่จะมาช่วยและน้องแอดมินนะคะน้องแอดมินฉัตรเนี่ยนะคะจะอยู่ที่เมืองอยู่เมืองที่ญี่ปุ่นเนี่ยแค่12วัน
ค่ะ อืม อืม อืม
และใครที่เสียภาษีจริงๆนะคะ แล้วส่งแคปหน้าจอมาให้น้องฉัตรดูน้องฉัตรจะได้แก้ปัญหาอาจจะแบกกลับไปให้นะคะแบกกลับไปให้เพื่อเคลียร์นะคะเพื่อเคลียร์
เคสที่คุณเป๊กอนุมัติ
ที่บางเคสนะคะที่คุณเป๊กอนุมัตินะคะต้องเป็นลูกค้าที่เสียหายจริงๆนะคะอย่าแอบอ้างใครแอบอ้างเดี๋ยวตามกระทืบถึงบ้านนะคะอย่านะคะเพราะคนไม่ได้รับของเยอะนะคะเกลียดมากนะคะไอ้พวกอยากได้ของฟรีนะคะเกลียดมากคุณน้องโดนเป็นแสนนะคะ
อืม
เมายังคะ
ค่ะ
บอกให้ทราบก่อนนะคะตอนนี้คุณเป๊กกี้ตกลงว่าไม่มีค่ะไม่มีส่งให้ใครส่งแล้วตัวเองส่งโดยตรงนะคะ
อืม
ส่งโดยตรงแล้วทีนี้ทุกคนที่ F กับพี่เป็กกี้นะคะ
อืม
พี่เป็กกี้จะส่งเองถ้าของไม่ได้รับเป็นเพราะพี่เป็กกี้ไม่ส่งนะคะทุกท่าน
อืม
ได้ยินนะคะแล้วตอนนี้นะคะธุรกิจพี่เป็กกี้สวยกับฉันไม่ได้ตอนนี้ธุรกิจพี่เป็กกี้ที่ญี่ปุ่นนะคะตอนนี้นะคะดูมันทำดูมันทำ
สวย
สวยอ่ะสวยกว่า
ตอนนี้
อ่าสวยค่ะสวย
ธุรกิจ ดีดีจมูกฉันก็แดงตอนนี้นะคะธุรกิจพี่เป็กกี้ที่ญี่ปุ่นนะคะกำลังเจริญก้าวหน้านะคะพี่เป็กกี้ไม่อยากให้ใครคนใดคนหนึ่งนะคะที่เคยทำงานกับพี่เป็กกี้นะคะมาก่อนมาทำให้เขาเสียหายคุณน้องอยากจะบอกทุกท่านว่าการที่คนเรานะคะเคยทำผิดพลาดแต่ถ้าคิดจะแก้ไขและปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นคุณน้องมั่นใจว่าเขาสามารถที่จะแก้ไขได้ถ้าเขามีความตั้งใจและจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆอยากให้
อืม
มันบรรยากาศดีมาก
ทุกคน ให้โอกาสนะคะให้โอกาสลองดูพี่เป็กกี้ดูสักครั้งหนึ่งว่าเขาจะแก้ไขและปรับปรุงระบบการทำงานของเขาได้หรือเปล่านะคะถ้ายังไงแล้วนะคะอยากให้ทุกคนนะคะมาซื้อของพี่เป็กกี้ซื้อของพี่ลีถ้าพี่ลีเนี่ยนะคะก็บวกไม่เยอะค่ะก็แค่โดนค่าภาษีถ้าจะส่งตามจริงเท่านั้นเองแล้วก็บวกนิดๆหน่อยๆตามภาษาที่เป็นแม่ค้าไม่ได้กำไรเลยก็ไม่ได้ไม่ใช่คุณน้องที่ทำการกุศลส่วนใหญ่นะคะพอพี่ลีเนี่ยก็ต้องเอาลูกมาแบกให้เสียอารมณ์ที่มารอคุณโบเนี่ยต้องนานหลายวันลูกก็จะไปเที่ยวไหนก็ไปไม่ได้ต้องมานั่งรอทุกวันเลยไปไหนก็ไม่ได้เพราะกลัวมาแล้วไม่เจอไงคะไม่เจอคุณน้องมาอยู่ที่นี่นะคะหลายวันไม่ได้เที่ยวไหนเลยค่ะนั่งรอที่ห้อง
อืม
นั่งรอเพื่อจะรอคุยนะคะแต่ไม่ได้เจอ
พี่น้องค่ะทีมงานญี่ปุ่นตอนนี้เป็กทีมงานเป็กเยอะไหมคะที่น้องเห็นกับตา
ค่ะ ก็ พูดตรงๆนะคะเยอะไม่พอนะคะหน้าอุบาทด้วยค่ะนะคะหน้าอุบาทบอกให้หาหน้าตาดีๆมาไม่มานะคะเอาแต่หน้าอุบาทมาแล้วหัวฟูๆแบบว่าไอ้พวกแบบอะไรอ่ะ
หน้าตาเขาดีหน้าตาดีแต่เขาแต่งตัวเป็น artist
อืม
ไม่รู้ค่ะเหมือนก็เจอผีมาหัวเดหัวเดออะไรเงี้ยนะคะคุณน้องรับไม่ได้
หน้าตาเขาหล่อ
อืม
คุณน้องอยากจะบอกพี่ๆทุกคนนะคะว่าลองเปิดใจนะคะลองเปิดใจดูนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ คุณน้องกับพี่ลีนะคะ แล้วที่สำคัญที่สุดตอนนี้พี่ลีนะคะ มาเหมาของพี่น้องเนี่ยเพื่อไม่ใช่ของพี่น้องของพี่เป็กกี้ไปขายแล้วนะคะ สินค้าเราจะซื้อในตามสภาพนะคะ เพราะว่าตอนนี้พี่ลีคัดของหลายเกรดมากนะคะสำหรับคนที่มีเงินหนาและเงินไม่หนานะคะ ไปขายก็กรุณานะคะขอความเมตตานะคะ
อืม
มาช่วยไลฟ์มาช่วย F ซื้อ F ซื้อเพื่อที่จะให้พี่นะคะ พี่ลีนะคะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องอุตส่าห์จะมาซื้อก็มาไม่ซื้อก็แล้วไป
ไม่ใช่ แล้วก็แบบประมาณว่าให้มาซื้อไปเพื่อให้พี่ลีนะคะ บินมาญี่ปุ่นเพื่อมาหาสินค้าใหม่ๆไปเพราะว่าสินค้าพี่เป็กกี้เข้ามาเยอะมากแล้วแบบว่า
เยอะมากเลยพี่น้องนะ
มันเยอะพอมันเยอะเสร็จปุ๊บเนี่ยของอ่ะใหม่ๆอ่ะมันก็จะแบบว่ามาตุนกันมันก็จะกลายเป็นของเก่า ถ้าสมมติว่าคุณซื้อเร็วๆหน่อย นะคะ มันก็จะทำให้ของมันเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะคะ ก็อยากให้มา F ของให้มันหมดไปเร็วๆแล้วสินค้าไม่ต้องกลัวนะคะพี่เป็กกี้เขาก็ปล่อยในราคาที่
อืม
พอเหมาะพอควรของเขาพี่ลีก็ต้องบวกนิดหน่อยของเขาแต่ว่าก็บอกได้เลยว่าไม่แพงค่ะไม่แพงคุณน้องดูแล้วคุณน้องไม่แพงนะคะ ถ้าแพงทุกคนต้องไปซื้อร้านอื่นนะคะร้านนี้ไม่ขายนะคะ
อืม
ก็ต้องเอาตามความจริงนะคะคุณพี่ลีทำพี่ลีเป็นนักธุรกิจนะคะแต่คุณน้องทำส่วนการกุศลส่วนใหญ่จะเอาคุณน้องกับพี่ลีมารวมกันไม่ได้ถ้าเวลาคุณน้องไลฟ์สดบอกว่า เวลานะช่วงพิเศษก็คือพิเศษจริงๆนะคะแต่ของพี่ลีเนี่ยเขาเป็นแม่ค้านะคะพี่เป็นพี่สาวคนหนึ่งที่คุณน้องนับถือ
อืม
นะคะประมาณนั้นนะคะแล้วถ้ายังไงพี่ขอคุณเป็กกี้นะคะพูดนิดนึงว่าจากวันนี้ไปเป็นต้นไปพี่เป็กกี้จะแก้ไขอะไรยังไงว่าแค่นั้นจบ
ก็จะปรับปรุงให้มันดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็จะไม่ให้
confirm ว่าคุณแม่ไม่โกงเนาะ
ค่ะ confirm ว่าไม่โกงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเรื่องถ้าเป็นสินค้าที่แพงเราก็ต้องหาคนที่ไว้ใจถือกราบอะไรเงี้ยคือไม่โกงค่ะนะคะคือจะปรับปรุงให้มันดีขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ประมาณนั้นนะคะถ้าท่านใดนะคะเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น
ค่ะ เมาค่ะ
ไม่ใช่อะไรนะ
ผสมเหล้าค่ะ
เขาเรียกว่า FC เลยวะ
FC
เขาเรียกว่าต้องชอบยังไงนะ
FC
อืม
ชื่นชอบไง
ชื่นชอบคุณ
ขอ FC ขอ FC พี่ลีหน่อยค่ะ ดูซิมีกี่คน ขอ FC หน่อยค่ะ
เล่นไม่เป็นอ่ะจะเป็นวัยรุ่นหน่อยก็เล่นไม่เป็นอ่ะจะพูดก็พูดไม่เป็น
ไม่มี
ก็คือสรุปนะพี่น้องเรื่องนี้ก็คือว่า
ค่ะสรุปเลยค่ะ
สรุปเลยค่ะเรื่องนี้คือ
พี่พูดเลยค่ะพี่พูดเลยค่ะ
โบ คือเรามารอโบกันหลายวันแล้วนะคะก็คือไม่มานะคะ
ไม่ต้องสามคนอย่าเอาอย่าดึงเฟรมอะ
อ่ะ อ่าอ่าอ่า
อย่าดึงนะคะอย่าดึงเฟรม
อ่าโอเค
อ๋อไม่พูดภาษาอังกฤษนะคะ
โอเค
พูดไม่เป็นมันนอกค่ะ
อ่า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  คือ สรุปก็คือว่าโบไม่มาเนาะ
ค่ะไม่มา
ก็นั่งก็มีแต่อายุ20
ประกาศ
20 20 20 20 20นั่งกัน60อะค่ะ
สรุปคือโบไม่มาแล้วเราก็เอาเงินโบ85,000ส่งคืนคุณน้องไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ ไม่โอนมาแค่ให้มาวันนี้แค่6
60,500ที่เป็นส่วนของคุณน้องที่เดือดร้อน
นะฮะ
เราก็เลยเอาเงินโบอะ
มาชดใช้ให้กับผู้เสียหาย
มาชดใช้ให้คุณน้องนะคะ
และที่เหลือ
ที่เหลืออยู่ที่คุณแม่20,000
อยู่ที่
ที่เหลืออยู่ที่เป๊กนะคะ20,000นิดนิดนึงเนาะ
20,000เท่าไหร่นะตัดเอ๊ะ
ก็ประมาณ
24,500
24,500นะคะ อยู่กับคุณเป็กกี้นะคะ
24,500
ซึ่งจะเอาไว้ให้กับลูกค้าที่เสียภาษีจริงนะคะ ที่ตรวจสอบแล้ว
แล้วตรงนี้โบจะพูดไม่ได้แล้วนะว่ามาจะมาเอาเงิน
จะมาทวงจากเป็กไม่ได้แล้ว
85,000จะมาทวงไม่ได้แล้วเพราะว่าเรา
ก็ตอนนี้ทุกคนมาประชุมกันแล้วแล้วเผอิญไม่ยอมมา
ประชุมกันแล้วแล้วไม่ยอมมานะคะคือทุกคนมาครบขาดโบคนเดียวนะคะ
พี่ดีไอ้นี่พี่ยังคะเสียภาษียังเข้าไปนั่นน่ะ ที่โดนไปหนึ่งใบอะค่ะ
เออ
เสียภาษียังคะ
เสียแล้ว
ถ้าเสียแล้วได้คืนต้องส่งมาให้น้องดูด้วยนะคะ
อ๋ออีปียังอีปี
ยังไม่เสียภาษีใช่ไหมคะ
ยังไม่เสีย
ยัง
งั้นไม่เสียภาษีพี่ดีก็ต้องอดนะคะ ต้องไปเอาที่ซื้อไปเป็นล้านเลยนะคะนอนหลับ
น้องฉัดเอาอีปีสีแดงให้พี่ลีด้วย
นะคะ
เป๊กอีปีสีแดงอีปีสีแดงยังไม่ได้
ต้องบอกคุณแม่
ลืม
ก็คือสรุปนะคะสรุปเลยนะคะก็คือว่า งานนี้นะคะ
หน้าแดง
จะบอกว่าโบโกงคุณน้องก็ไม่ได้เนาะมันจะน่าเกลียดไปเนาะเพราะเรารับผิดชอบเนาะ
เพราะรับผิดชอบแล้ว รับผิดชอบตรงนี้ก็ถือว่า
เออ
ไม่ใช่โบไม่ได้โกงเผอิญว่าโบให้เอาเงินที่คุณเป๊กเนี่ยมาจ่ายคุณน้องประมาณนั้น
เออโบให้เอาเงินที่เป๊กมาจ่ายคุณน้องอ่ะจบ
นะคะก็ตอนนี้ว่าหลังจากนี้นะคะ
นะคะ
ตอนนี้นะคะพี่เป็กกี้นะคะได้นะคะ
อ๋อ
ให้พี่ลีนะคะ
อืม
ขายของของพี่เป็กกี้ที่เมืองไทยใครอยากได้ของเร็วนะคะ ก็ F F P F C ว่า
อืม
F C F C เนี่ยมาหาพี่ลีนะคะ
อืม อืม
F2 หาคุณน้องนะคะ F1
อืม
หาบอสใหญ่นะคะ
ค่ะไม่
ก็แล้วแต่ว่าจะไปไหน
บอสใหญ่ไม่ค่อยอยากขายแล้วค่ะ
แต่ส่วน
<laughs> นั่นเองค่ะ
FC น้อง FC น้องโอ้ยอีซ่านมาแล้ว
ค่ะ
ไม่คุณน้องแล้วถ้าอย่างนี้ได้คืนเฉพาะค่าภาษีใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ พี่เป็กกี้เขา
ก็บอกทิชชู่ใช้
ใจดีว่าหักเงินจากตรงนั้นไป
โอ้ย FC พี่ลีเพียบเลยอ่ะ
นะคะ เพื่อที่จะได้ของไงคะ
อืม
เข้าใจมาได้ของ
อ๋อของก็คุณแม่เป็นคนส่งแล้วภาษีนั้นก็หักจากโบไปใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ก็คือแบบว่าคนนั้นจะได้ของไปจริงๆแต่ไม่ได้ใบเดิมเพราะไม่สามารถจะให้ใบเดิมได้
มูลค่าเท่าเดิม
เอาราคาเท่าเดิม
ถูกต้อง
ไม่ได้ชิ้นเดิม
นะ
ใช่แต่ว่า
พูดให้เคลียร์
ต้องภายใน12วันที่ ฉัดอยู่เมืองไทยถ้าสมมุติว่าไม่ภายใน12วันที่ฉัดอยู่เมืองไทยคุณ
อืม อืม
จัดอยู่เมืองญี่ปุ่น
ต้องเสียภาษี
ก็บอก
ไม่ใช่อยู่ญี่ปุ่นถ้าคุณไม่ ภายใน12วันคุณไม่ติดต่อมาก่อน12วันที่ฉัดจะกลับเมืองไทย คุณต้องเสียภาษีอีกหนึ่งรอบนะคะเพราะว่าที่บอกว่าไม่เสียภาษีแล้ว
อืม
คือน้องฉัดจะกลับถือกลับไปให้แต่ถ้าเกินแล้วคุณต้องจ่ายภาษีใหม่อีกหนึ่งรอบเพราะจะส่งจาก แม่หมายเลขหนึ่งนะคะไปให้คุณนะคะจากญี่ปุ่นนะคะประมาณนั้นแต่ต้องมีการตรวจสอบจริงนะคะว่าคุณโอนจริงเท่านั้นจบ
อืม
นะคะไม่โกงค่ะถ้าได้จบประมาณนั้น
อืม
นะคะทุกท่าน FC 2ยังคะไม่มีใคร FC 2แปลว่าไม่มีใครรักคุณน้องเลย
แล้วของคุณติ๊กอะ
ของคุณติ๊กอ๋อคุณติ๊ก
เพราะคุณติ๊กเป็น MCM
ให้เลือกให้เหรอ
ไม่เราสั่งของแล้วเดี๋ยวของมาอาทิตย์หน้า
แล้วคุณแม่จัดการเองเนาะ
เดี๋ยวจัดการเองค่ะ
ฉันไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยว
เรื่องของคุณติ๊กนะคะคุณน้องไม่รู้ว่าคุณติ๊กได้ดูอยู่หรือเปล่านะคะเรื่องของคุณติ๊กนะคะคุณติ๊กเขาสั่งอะไรไว้นะคะพี่
อืม ค่ะ
เป็กกี้
ค่ะ
สั่ง
พี่เหรอ
ติ๊ก
MCM
เท่าไหร่ไม่รู้
MCM ส่งไปเท่าไหร่แล้วขาด
MCM คุยกันเรียบร้อยแล้วเมื่อเช้าโทรคุยกัน
ไม่แล้วเหลือเท่าไหร่คะเหลือประมาณเท่าไหร่ที่ยังไม่ได้
ก็คือ MCM สั่งยังไงของต้องมาก่อนถึงจะรีราคาได้
อ่ะฮะน้องเขาจะไปขายนะคะเพื่อที่จะมีรายได้เลี้ยง
อืม ค่ะ
อ๋อคุณแม่รับผิดชอบ
ครอบครัวนะคะ
ใช่ตรงนี้ไปรับผิดชอบเพราะว่าสั่งของไปแล้วไงคะ
ค่ะถ้ายังไงนะคะตอนนี้นะคะของน้องติ๊กนะคะน้องติ๊กนะคะตอนนี้นะคะอะไรนะ
เออ
คุณติ๊กค่ะ
คุณติ๊กนะคะตอนนี้นะคะ
เมื่อเช้าโทรคุยเรียบร้อยแล้ว
พี่เป็กกี้นะคะ ได้รับรู้แล้วนะคะคุณน้องก็เคลียร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้ววันนี้ก็ส่งของคุณติ๊กนะคะไปเมืองไทยแล้วแล้วเดี๋ยวภาษีต้องไปคุยกับพี่
ค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่
ของคุณติ๊กคุยกันแล้วแต่เดี๋ยวจะจัดการให้รับผิดชอบ
ไม่ใช่ที่ไม่เกี่ยวกันไอ้ตรงเนี้ย
อ๋อในส่วนของอันนู้น
ไม่ใช่ของคุณติ๊กกันนะคะที่สั่งกับพี่เป็กกี้นะคะที่ยังขายของนะคะที่พี่เป็กกี้ยังไม่ส่งนะคะพี่เป็กกี้กำลังสั่งของไปแล้วเดี๋ยวจะจัดส่งคุณไอ้นี่เองคุณติ๊กเองแต่เพียงว่า
อืม ค่ะ ค่ะ คนติ๊กเอง
พี่ติ๊กก่อนที่จะบินกลับไปเมืองไทยได้ฝากของพี่ลีไว้ให้ส่งไปรษณีย์ให้เดี๋ยวพี่ลีจะให้เลขนะคะเลข IMEI ของไปรษณีย์นะคะ
อืม อืม อืม
ให้ติ๊กนะคะแล้วคุณติ๊กก็ไปเสียภาษีให้
อืม อืม
พี่ลีเท่านั้นจบนะคะ
ค่ะ
ไม่มี FC 2เลยน้อยใจพูดซะเหนื่อยเชียร์
คุณแม่จะได้ไม่ต้องมีข้อครหาเนาะคุณแม่ก็จะได้ไม่ต้องโดน
อืม FC สองเพียบเลยดู
ไม่รักกันเลยอ่ะโอ้1 2 3เลยอ่ะโหปลาฉลามขึ้นบกอ่ะ
<laughs>
คุณแม่ก็จะไม่ได้โดนด่า
อื ม
จบนะคะแล้วหลังจากนี้นะคะไม่มีนะคะไม่มีใครจัดส่งของนอกจากนะคะคุณโบเอ้ยไม่ใช่คุณโบ
อะไรอะไร ตัว
ตบปากก่อนพูดผิดคุณเป็กกี้คนเดียวนะคะที่จะส่งของนะคะ
อืม อืม นะ
ทราบค่ะว่าตอนนี้นะคะคุณโบอยู่โอซาก้าแต่เขาไม่ยอมมาเจอคุณน้องค่ะนะคะตอนนี้คุณน้องไลฟ์สดเพื่อต้องการตามตัวนะคะเพราะพรุ่งนี้คุณน้องบินกลับเมืองไทยนะคะบินกลับเมืองไทยนะคะพร้อมพี่ลี
ค่ะคุณน้องยืนยันเรียบร้อยแล้วนะว่า85,000ไปเอามาชดใช้คุณน้องเรียบร้อยแล้วนะ
85,000 พี่เป็กกี้เอามาชดใช้คุณน้อง
อืม
65,500 บาท
อืม
60,500
เออเหรอ
6,500 อืม
น้องอย่ามั่ว
65,500
อืม
ค่ะเดี๋ยวคุณน้องชดเอง 5,000นะคะ
แปลว่ากินไปเยอะนะเนี่ย
<laughs> ค่ะอืม
60,500 60,500นะคะและที่เหลือจาก
ค่ะ อืม
85,000อยู่ที่พี่เป็กกี้นะคะประมาณนั้น
อืม อืม
กินใครเอายามาให้กินแล้วมาเมาแล้วเนี่ย
เมานะเนี่ย
เมานะเนี่ยไม่น่าเอาเหล้ามาให้กินเลย
อย่ามั่วค่ะอย่ามั่วค่ะคุณน้อง
อ่ะ นอกค่ะคืนนี้เมาค่ะ
ไม่คุณน้องเป็นคนไม่ดื่มเหล้าแต่เผอิญว่าเขาใส่แบบว่าปั่นน้ำผลไม้ใส่มานิดหน่อยคุณน้อง
เออ อืม อืม
ไม่ถึงกับเมาค่ะแค่มึนค่ะ
เมาค่ะเมา
นี่คะดู
แต่ไม่เมาค่ะคุณน้อง
นะ
ชื่อภาษาญี่ปุ่น
ไม่กินแอลกอฮอล์เกิดมาไม่เคยกินแอลกอฮอล์ค่ะไม่เคยแตะเหล้านะคะ
อืม อืม
ไม่เคยสูบบุหรี่ไม่เคย
ภาษาญี่ปุ่น
ของไม่ดีไม่เคยแตะค่ะ
ที่ได้จากคุณแม่
แตะอย่างเดียวค่ะของไม่ดีอะค่ะแตะผู้ชาย
คุณติ๊กว่าของคุณน้องหรือว่าของอะไร
ตั้งแต่ผู้ชาย
เพราะเผอิญว่าโดนแอดมินฉัดเนี่ยนะจิกตาตลอดเลยค่ะ
อืมตบค่ะ
รอจิกรอจิกรอจิก
อืมตบเลยค่ะ
แต่ เผอิญไม่ได้มาให้คุณน้องนะคะแอดมินเอาเองค่ะ
<laughs>
คุณน้องพูดเล่นนะคะเรื่องนี้พูดเล่นนะคะเอาขำๆไม่อยากให้เครียดคือคุณน้องจะบอกว่า
เพราะนั้นต้องบอกด้วยว่าเปเขาต้องทยอยส่งเพราะมันเยอะ
ก็คือว่าพี่เป็กกี้ไม่ได้ส่งแค่เฉพาะเมืองไทยที่เดียวอย่างนี้ดีกว่านะคะลูกแอดมินของคุณเป็กกี้ก็มีอังกฤษด้วยทุกคนก็รู้จักแอดมินซีที่เป็นคนที่รวบรวมนะคะรวบรวมให้ประมาณนั้น
อืม
ค่ะเดี๋ยวเขาเคลียร์เดี๋ยวเขาเคลียร์
แล้วตอนนี้คุณน้องก็โดนโกงแบบไม่ได้
ถึงไทยอ่ะเดี๋ยวคุณน้องเคลียร์หมด
ตบปากก่อน
อืม
โดนไปเยอะเหมือนกันนะคะวันนี้คุณน้องจะ F นะคะ
อืม
จะให้ทุกคนมา F นะคะเพื่อจะหาเงินนะคะมาจ่ายค่าสินค้าที่วันนี้คุณน้องก็เหมาไปใช้เองบ้างนะคะแล้วก็ ไปให้ลูกค้าบ้าง คุณน้องจะขายพวกเกี่ยวกับพวกแว่น แล้วก็พวกของสวยๆงามๆกระเป๋าส่วนใหญ่จะเป็นของพี่ลีนะคะ ของคุณน้องจะเป็นเล็กๆน้อยๆที่เก็บตกของเก่าๆที่ยังมีอยู่เท่านั้น หลังจากนั้นคุณน้องจะไม่ขาย บอกพี่สาวก่อนนะคะน้องจะไม่ขายกระเป๋า เพราะน้องจะให้ส่งตรงทางที่ไอ้ส่วนแว่นของกระจุกกระจิกน้องจะเป็นคนขาย เราจะแยกกันนะคะ เราจะไม่ทะเลาะกันเพราะว่าเราเป็นพี่น้องกันนะคะ พี่น้องในที่นี้คือพี่น้องที่เรานับถือกันเท่านั้นนะคะ นับถือกันแต่เผอิญว่าเงินในกระเป๋าใครของกระเป๋าใครกระเป๋ามันนะคะ
อืม
แล้วก็ใครนะคะที่ยังไม่จ่ายเงินไม่จ่ายทองก็กรุณาโอนนะคะ ถ้าส่งของช้าอย่าว่านะคะ แล้วไม่ต้องประมาณแบบว่าต่อราคาไม่ต้องต่อนะคะ เพราะว่ามันต่อได้ก็ให้ต่อไปนานแล้วแต่เผอิญมันต่อไม่ได้ก็สงสารคนที่มาดูของเลือกของจนแบบว่ายังไงอะโทรมเหนื่อยหน้าเป็นผีดิบอะไรอย่างเงี้ย คุณน้องเนี่ยจะเอาหน้าไปทำศัลยกรรมทันไหมเนี่ยฝุ่นกินหน้าเนี่ยคันหน้าเกาหน้าเนี่ยพี่ลีก็โดนเนี่ยคันหน้าเกาหน้าจะไปทำศัลยกรรมที่ยันฮีได้ไหมเนี่ยที่เมืองไทยอ่ะ
โอ้ยบินเกาหลีเลยค่ะ
อ๋อปีเกาหลีทำไมอยู่ญี่ปุ่นก็จะทำนมข้างนึงอีกข้างนึงไม่ทำได้ไหมคะ
โอ้ ก็คือสรุปเนาะปิดล็อตคือโบไม่มา
ค่ะ ค่ะจบ
นะคะไม่ยอมมาเคลียร์อะไรเลยทั้งสิ้นนะคะ
เอาให้
แล้วก็อะไรนะ
นี่กินเอาให้นี่กิน
บอกว่าไปกี้ขายซ้ำขายวนขายนู่นขายนี่เพื่อที่จะเอาของทั้งหมดเป็นของตัวเองเนาะ เออ
แต่หลังจากนี้นะคะ
นะคะ
หลังจากนี้คือคุณเป็กกี้จะเป็นคนส่งของเองทั้งหมดถ้าไม่ได้รับมาบีบคอคุณเป็กกี้นะคะ
ค่ะไม่มีแล้วนะ ค่ะแล้วก็อะไรนะวัน เดือนนี้ค่ะที่ให้ภาษาไทยมาจะวุ่นวายนิดนึงนะคะคือจะวุ่นวาย
อยากจะบอกทุกท่านนะคะ ที่อยากจะได้ของเร็วอยากส่งภาษาไทยมานะคะ เพราะว่าคนที่เป็นไปรษณีย์เขามารับของเขาเป็นคนญี่ปุ่น
เออ
ภาษาอังกฤษเขาก็ไม่กระดิกนะคะภาษาอังกฤษส่งมานะคะ
เออ เออ
อังกฤษ แต่ภาษาไทยเขาไม่ได้เลยนะคะ ภาษาไทยไม่ได้
ภาษาอังกฤษยังไม่ได้เลยเนาะ
ภาษาอังกฤษยังไม่ค่อยกระดิกนะคะ แต่ภาษาไทยนี่ไม่ได้เลยนะคะ คุณน้องมาคุยกับเขาก็ภาษามือนะคะ ภาษามือแบะแบะแบะนะคะแบะแบะแบะอยากกินน้ำก็ชี้น้ำนะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่คุยเลยค่ะนะคะ ถ้ายังไงก็ตามนี้นะคะ ว่าต่อไปนี้คนที่ส่งของได้นะคะ ในญี่ปุ่นนะคะ มีพี่เป็กกี้คนเดียวนะคะ อยากได้ของเร็วหาพี่สาวนะคะ พี่ลีนะคะ F นางนะคะ สั่งเยอะมากนะคะ มีหลายเกรดตามราคา แล้วส่วนคุณน้องนะคะ จะขายของเก่าของตัวเองให้หมดนะคะ ไม่เอาราคาสูง เพราะต้องการปล่อยของแล้วมาขายพวกแว่นนะคะ แว่นรองเท้าหรืออะไรเงี้ยค่ะ accessory เกี่ยวกับพวกน้ำหอมอะไรประมาณนี้ค่ะ อาจจะต้องขออนุญาตนะคะ พี่ลีนะคะไม่ใช่ ขออนุญาตพี่เป็กกี้นะคะ อาจจะขอให้แอดมินตัดช่วยคุณน้องว่างนะคะเพราะคุณน้องอาจจะไม่ค่อยว่างนะคะ ไม่ทราบว่าว่างอนุญาตไหมคะ
ค่ะ
อาจจะให้แบบว่าให้ช่วยคุณน้องไลฟ์สดบ้างอะไรบ้างนะคะเพราะว่าให้ช่วยคุณน้อง
ค่ะได้
โอเคนะคะคุณแม่อนุญาต
นิดนึง
ค่ะ
ให้ช่วยหน่อยนิดนึงเพราะคุณน้องไม่ว่างจริงๆนะคะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวไม่แน่นะคะ พอว่าพี่เป็กกี้เคลียร์ของล็อตนี้จบอะไรจบนะคะ ที่ลูกค้าไม่ได้ของนะคะ ไม่แน่พี่เป็กกี้อาจจะบินไปเมืองไทยไปทำบุญนะคะสร้างโรงทานบ้างอะไรบ้าง อาจจะได้เจอตัวเป็นตัวจริงสวยนะคะ ตัวจริงสวยสวยมากสวยกว่าในกล้องกล้องมันหลอก
จริงสวย
คุณน้องในกล้องก็หลอกในกล้องอะสวยๆตัวจริงอุบาทอุบาท
<laughs> จริงเหรอพี่น้องตัวจริงสวยกว่าในกล้องเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ต้องถามคนอื่นไม่รู้
จริงค่ะแม่การันตี
อืม
มีใบการันตีค่ะจากหลุยส์วิตตองค่ะ
มีใบการันตี ก็เลยนะ
มีใบการันตีจากหลุยส์วิตตองค่ะว่าสวยจริง
ถ่ายรูปไลฟ์สด ยังไม่สวยเท่าตัวจริงโอ้ย
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะส่วนเรื่องของพี่ลีเนี่ยนะคะที่มีคนบอกคุณน้องมาว่าทำไมอ่ะตัวจริงทำไมมันตัวเล็กจังเลยอ่ะพี่ลีทำไมในกล้องอ่ะมันอ้วนจังกล้องมันก็หลอกค่ะนะคะหลอกแล้วคุณน้องทำไมในตัวจริงในกล้องทำไมมันตัวเล็กจังทำไมข้างนอกมันใหญ่จังคุณน้องตัวสูงนะคะสูงกว่าพี่ลีนะคะแล้วก็พี่เป็กกี้นะคะเพราะคุณน้องสูงต้อง168นะคะน้ำหนัก65นะคะแต่ตัวเล็กก็คงไม่ได้นะคะ
<laughs> แต่ว่าตัวจริงเป็กกี้ตัวเล็กมากนะ
ประมาณนั้นนะคะ ตัวจริงพี่เป็กกี้ตัวเล็กไหมก็พอๆกับ
ตัวเล็กสาวญี่ปุ่นน่ะ
ตัว ความสูงมาพอกับพี่ลีนะคะแต่พี่ลีใส่รองเท้าแบบผ้าใบอะนะคะเตี้ยๆเตี้ยๆแต่พี่เป็กกี้จะใส่ส้นสูงเป็นสาวแบบว่าสาวมั่นประมาณนั้นนะคะ baby baby ตุ๊กตา baby ไม่ใช่ตุ๊กตาบายนะ baby
แต่ตัวจริงไม่เหมือนในรูปนี่เนาะไม่เหมือนไลฟ์สดเนาะ
ค่ะ
คนละแบบเลย
เดินเดินสวนกันนี่ไม่รู้เลย
ใครไอที่บอกว่าหน้าเด้งนี่คือใครคะใครเด้ง
แต่ว่าหน้าฉ่ำนะคะหน้าฉ่ำตลอดเวลา
หน้าฉ่ำตลอด
ลูกค้าบอกว่าหน้าเด้ง
หน้าฉ่ำตลอดเวลาค่ะ
อ่ะ ค่ะ
หน้าเต็ม
ใครพี่คะเขาบอกว่าใครหน้าเด้งคะพี่คะใครหน้าเด้ง
น่าจะเต็ม
เขาบอกว่าพี่ลี
พี่ลีหน้าเด้งเหรอตายแล้วแล้วคุณน้องหน้าเนี่ยคะหน้าบานนะ เด้งกินไม่ได้แล้วค่ะเมา
ก็คือตัวจริงตัวจริงเป็กกี้ไม่เหมือนในไลฟ์สดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ่ายรูปก็ไม่เหมือนนะคะตัวจริงจะตัวเล็กกว่าในไลฟ์สดเยอะผอมกว่าเยอะตัวเล็กกว่าเยอะ
ตัวเล็ก
นะคะ
ประมาณว่าท่านวันๆไม่ค่อยกินข้าวหรอกค่ะกินแต่กาแฟกาแฟนี่จะเป็น10กระป๋องต่อวันอะไรประมาณนี้
อืมไม่กินข้าวนะคะ
นะคะ ทุกคนจะต้องสั่งของเร็วๆนะคะสั่งของเร็วๆแล้วก็แบบให้เขามีเงินเยอะๆมีเวลาพักผ่อนนะคะ
เออ
มีเวลาพักผ่อนเขาจะได้กินข้าวกินปลาจะได้แบบว่าดูมีน้ำมีนวลแบบว่าสวยกว่าเดิมนะคะเป็นสาว2,000นะคะ
ค่ะ 2,000 ฟ้าสองไปคุณใหญ่วรนาถ
สาว 2,000 นะคะ แล้วก็ส่วนพี่ลีก็คุณก็ต้อง F ให้มันเยอะๆเร็วๆเหมือนกันเพราะว่าพี่ลีจะได้มีเวลานะคะ มาเรียนภาษาญี่ปุ่นเพราะตอนนี้พี่ลีเขาก็แบบว่าใช้ telephone นะคะคุยภาษาญี่ปุ่นแล้วพอดีพอคนญี่ปุ่นตอบได้พี่ลีก็ดีใจนะคะแล้วก็ได้คุยเรียนภาษาญี่ปุ่นไปด้วยโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์นะคะตอนนี้คุณน้องก็จะทำเหมือนกันไม่ได้เปิดโฮมมิ่งมาจากเมืองไทยนะคะประมาณนั้น
อายิโนโมโตะลอรี
ไม่โออายุโนโมโตะแปลว่าอะไรคะคุณเป็กกี้
ไม่มีหรอกค่ะยิโนโมโตะอะไม่ค่อยผงชูรสไง
อ้าว ก็เมื่อกี้ก็บอกว่าอายุโนโมโตะแปลว่าน่ารัก
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่มีไม่มีค่ะ
ไม่มีโอเคนะคะประเด็นโบเคลียร์แล้วนะคะ
เคลียร์แล้วนะคะ
ประเด็นโบคือจบแล้วนะคะคือโบไม่มานะคะ
แล้วไม่ต้องมาทวงเงินที่คุณเป็กกี้ด้วยนะคะเพราะคน
จบนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมาทวงเงินที่เป็กนะโบ ไม่ต้องทวงนะแล้วฉันไม่ได้โกงเธอนะฉันเอาเงินของเธอนะเอามาให้พี่น้องนะคะเรียบร้อยแล้วนะ
ดีใจค่ะดีใจที่ได้เงินคืนนะคะอาจจะให้แม่ดูนะคะ
เออก็คือ เออคืออะไรนะเงินของไอ้โบอย่ามาทวงเงินนะน้องฉัดเนาะทวงไม่ได้แล้วนะเพราะเราเอาเงินไอ้โบอะมาคืนพี่น้อง เรียบร้อยแล้วนะ ของไปกี้เยอะไหม
เยอะมากค่ะเยอะมากเยอะมากนะคะมันของมันเยอะมันแบบคือไงอ่ะเหมือนว่าเอาง่ายๆเหมือนกับว่าเขาเป็นรายใหญ่ที่เนี่ยนะคะ
ไปกินปั้น
あ、ちょっと何、温かいお茶にコーヒーいいです。コーヒーないでしょ。温かいお茶にバスの、何、
ไม่มีปลานะ
私はアイスじゃないか。
น่ามีปลานะใช่ไหมมันใส่เหล้าใช่ไหม
アイスチョコレート、アイスチョコレート、みんな。
มึน จริงๆแต่ไปแล้วคนเลย
チョコレートアイス、温かいお茶。はい、お願いいたします。みんなちょっとお水欲しい。
ไอ้นี่มึนจริงไอ้นี่กินจะหมดแก้วแล้วเนี่ย
はい。โอเค
ง่วงแล้วเนี่ยอยากกลับแล้ว
แต่เดี๋ยวจะกลับแล้วนะคะเดี๋ยวต้องขอลังของกลับด้วย
อย่าเพิ่งไปนะลาโตะ
พี่เอากลับด้วยมั้งไหม
โอเค
สุดท้ายค่ะ
จะเอากลับบ้างไหม
โอเค
จะเอาลังกลับบ้างไหม
โอเค
ลังของอ่ะจะเอากลับบ้างไหม จะได้คืนเดียวไม่ใช่แต่เอากลับไปถึงโรงแรมตัวเองไหมน้องจะเอาของน้องไปลังนึง
ไม่มีนะมีนะ
จะไปส่งไปรษณีย์เลยนะเนี่ย
จะไปส่งเลยเหรอน้องต้องไลฟ์สดก่อน
เออ
อุ้ยไม่
งั้นเอาเฉพาะของคุณน้องไป
อ้าวคุณน้องไปคนเดียว
ไม่คุณน้องจะส่งไปรษณีย์ยังไงพรุ่งนี้อ่ะ
โอ้ร้อน
เดี๋ยวจะฝากฉัดทีหลัง
จบ
จบ
แล้วรังไหนของพี่ลีที่ฝากหนูไม่มีแล้วนะ
เพราะต้อง ฮะ
เนาะ
ไม่คุณน้องต้องขอไลฟ์สดก่อนเพื่อต้องเอาเงินกลับก่อนไง
คุณน้องเดี๋ยวมันจะยุ่งยากเรื่องไปรษณีย์คุณน้องจะเอาขึ้นเครื่องไปยังไง
เปล่าให้ฉัดส่งไง
ให้หนูส่งจบคุณน้องจะหาเงินก่อน
ให้ฉัดส่งไง
ขายของก่อนถ้าอันไหนที่มันแบบว่าลูกค้า F
ปิดคลิปก่อน
พี่จะบอกมันวุ่นวาย
ไม่ใช่ลูกค้า F แบบน้องก็จะเป็นคนส่งของเอง
ปิดคลิปก่อน
ก็เดี๋ยวกลับบ้านไปก็ไปส่งกัน
เพราะของคุณน้องมันไม่เยอะ
ไม่เป็นไรของคุณน้องไม่เยอะก็
ของน้องไม่เยอะไง
ไม่เยอะเดี๋ยวหนูอันนี้เอง
นั่นแหละ
พี่แต่ว่ามันเป็นชิ้นใหญ่แค่นั้นเอง
นะ
ก็นั่นเด็ก
คุณน้องปิดคลิปไป
เนี่ยทำเรื่องยากเดี๋ยวก็ไม่ได้
ค่ะ งั้นแค่นี้แล้วกันนะคะวันนี้เดี๋ยวคุณน้องต้อง
ก็ไม่ได้
โอเคไหม
ทานข้าวทานอาหารก่อน
โอเคนะคะสรุปคื
พรุ่ง นี้ไม่ร้อน
พี่ลีไปก่อนเลยถ้าพี่ลีถึงเวลาบินพี่ลีบินเลย
อของ สรุปก็คือของมันไม่ได้ขายซ้ำ
คุณน้องถ้าคุณน้องตกเครื่องก็ตกไป
นะส่งไปแล้วไอโบไม่ส่งต่อ
จบ
นะแล้วก็คือจบแล้วนะ85,000 ก็จบ
คุณน้องถ้าพรุ่งนี้คุณน้องตกเครื่องก็ตกเครื่องไปนะ จบ
โอเคเคลียร์แล้วนะคะไปก่อนนะคะ
คุณน้อง
ไปก่อนนะคะเมาแล้วด้วย
เอามา
ไม่คุณน้องหา
ชนแก้วค่ะชนแก้ว
คุณน้องจะหาเงินก่อน
ได้จะหาเงินไง
อืม
ไม่ใช่มันหาเงินแบบนี้คุณน้องมันไม่ใช่บ้านเรานะมันทำอะไรลำบากนะจะบอกให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ชนแก้วค่ะ
ปิดคลิปก่อน
ไม่ใช่ก็
ไปก่อนนะคะ
จะไลฟ์สดเอาเงินก่อนเพื่อให้มันของมันชัวร์แน่หน่อย
ไปก่อนนะ
ชินเลยค่ะ
โอเคแล้วเนาะ
ลังใหญ่ๆกลับเหรอ